สวัสดีค่ะ Wander Warehouse นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเทศกาลสอนลายปักแจกฟรีลายวาเลนไทน์ปี 2021 นี้ค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาสอนปักลาย B นะคะ เป็นเข็มกลัดแบบไม่เย็บขอบค่ะ เชื่อว่าเป็นเทคนิคที่ทุกคนตามหากันอยู่นะคะ ตัววิดีโอนะคะจะมีแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะคะ part แรกจะสอนปักก่อน แล้วก็ส่วน part ที่2เนี่ยจะสอนทำเข็มกลัดค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มปักกันได้เลยค่ะ เราจะทำการปักนะคะ เป็นน้องหัวใจนะคะ แยกกับตัวน้องแมว เพราะว่าเราจะเอาไปทำเข็มกลัดในตอนท้ายนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ทุกคนเตรียมผ้าค่ะ เราเลือกใช้เป็นผ้าสีฟ้านะคะ แล้วก็ทำการลอกลายนะคะ โดยเราจะทำการลอกลายแค่เฉพาะเส้นขอบเอาลายของหัวใจค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้นำผ้าที่เราร่างเส้นขอบหัวใจไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในสะดึงค่ะ ขันสะดึงให้แน่นค่ะ เราจะมาปักท้องฟ้ายามค่ำคืนกันค่ะ จะใช้เป็นตัวเข็มเล่มใหญ่ที่ใส่ไหมได้ทั้งเส้นนะคะ ก็ให้เราเตรียมไหมสีน้ำเงินมานะคะ หาปลายด้านที่มันดึงออกจากแพ็กเกจได้แบบ smooth smooth นะคะ ก็ทำการดึงได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องแกะตัวกระดาษห่อออกเลยนะคะ แล้วก็ทำการสนเข็มนะคะ ผูกปมปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการปักทึบนะคะ หรือว่าปักเทคนิค satin stitch ค่ะ ให้เต็มหัวใจทั้ง4ห้องเลยค่ะ วิธีปัก satin stitch นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ให้ทุกคนทำการตั้งแกนนะคะ ขึ้นมาก่อน เพื่อกำหนดทิศทางที่เราจะปักนะคะ แล้วก็เพื่อใช้เป็นแกนไม่ให้เราปักเบี้ยวค่ะ จากนั้นก็ให้เราค่อยๆทำการปักทึบเข้าไปในแต่ละช่องนะคะ จนเต็มค่ะ เมื่อปักจนเต็มช่องแล้วนะคะ ก็อย่าลืมพลิกด้านหลังทำการผูกปม ซ่อนปลายไหมตัดไหมให้เรียบร้อยค่ะ ช่องอื่นๆก็ปักทึบเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ปักบ่อยๆแล้วเนี่ยจะลองปัก satin stitch โดยไม่ตั้งแกนดูก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะไปปักดวงดาวแล้วก็พระจันทร์นะคะ เราเลือกใช้เป็นเข็มเล็กค่ะ เพราะว่าอยากได้ลายเส้นที่มันมีขนาดเล็กแล้วก็ดูละเอียดละเอียดค่ะ เราจะเริ่มที่ปักพระจันทร์ก่อนนะคะ ก็ให้เราเตรียมไหมสีเหลืองนะคะทำการแยกไหมเป็น2เส้นย่อยนะคะ แล้วก็ทำการสนเข็มผูกปมปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เราจะปักด้วยเทคนิค satin stitch หรือว่าปักทึบนะคะ ทับลงไปบนไหมสีน้ำเงินที่เราปักไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ให้เราใช้ปากกาเขียนผ้านะคะ มาวาดเส้นเอาลายพระจันทร์ไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มปักทึบได้เลยค่ะ ตัวดวงดาวนะคะ เราจะปักด้วย2ลักษณะด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือแบบที่เรากำลังปักอยู่นะคะ เราจะปักเป็นเส้นกากบาทบ้าง เครื่องหมายบวกบ้าง หรือว่าเครื่องหมายดอกจันบ้างค่ะ ส่วนอีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือการปัก French knot ค่ะ หรือว่าปักปมนั่นเองนะคะ ก็ให้ทุกคนแทงไหมขึ้นมา พันไหมที่ปลายเข็มนะคะ แล้วก็แทงเข็มกลับลงไปใกล้ๆจุดที่เราแทงขึ้นมานะคะ พยายามเลือกให้มัน แทงกลับลงไปให้มันคล่อมเส้นไหมด้านล่างหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าตัวปมเนี่ยมันจะได้ไม่จมไปกับพื้นหลังค่ะ ในส่วนของกลุ่มดาวนะคะ จะปักด้วยเทคนิค French knot บวก back stitch ค่ะ ก็คือให้เราทำการปัก French knot ขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ จากนั้นก็ปัก back stitch ขึ้นมา 1 stitch นะคะ แบบนี้ค่ะ ที่ปลายของ back stitch อีกด้านนะคะ ก็ให้เราทำปม French knot อีกอันนึงค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้กลุ่มดาวที่เราพอใจนะคะ ในส่วนของตัวอักษรคำว่า miss you นะคะ ก็ให้เราทำการปักอิสระได้เลยนะคะ เราเลือกที่จะประยุกต์แบบนะคะ ดึงตัวอักษรเนี่ยมาปักที่ห้องหัวใจมุมซ้ายล่างค่ะ ส่วนช่องที่เหลือๆนะคะ ก็ให้เราทำการปักดวงดาวตามเทคนิคที่เราสอนไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ มาต่อกันที่น้องแมวนะคะ ตัวน้องแมวเนี่ยเราก็ปักด้วยเทคนิค satin stitch หรือว่าปักทึบเหมือนกันค่ะ พอดีในแบบนะคะ เราวาดน้องแมวไว้ตัวเล็กกว่าอะไหล่เข็มกลัดที่เรามีนะคะ พอเราปักจริงเนี่ยเราก็เลยต้องทำการยืดตัวน้องแมวให้ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ ยืดส่วนหางของน้องนะคะ ให้ไปชนบริเวณแก้มค่ะ เพื่อที่เส้น outline เนี่ยมันจะได้ต่อเนื่องกันนะคะ ไม่มีรู หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ให้เราทำการปักทึบนะคะ หรือว่า satin stitch เนี่ย โดยเราปักแยกส่วนหัวน้อง แล้วก็ส่วนตัว แล้วก็ส่วนหางแยกกันค่ะ เพื่อที่ว่า ฝีเข็มของเรานะคะ จะได้ไม่ยาวเกินไปค่ะ สำหรับ part งานปักก็จบลงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาสอนการทำเข็มกลัดนะคะ โดยที่ไม่ต้องเย็บขอบค่ะ เชื่อว่าเป็น part ที่หลายๆคนรอคอยนะคะฝากติดตามพวกเราตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้เหล่านี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง อยากให้สอนงานฝีมืออะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ